ไปเดี๋ยวใช้กุญแจรถ นั่นครับ ก็อันนี้แหละ
ได้มา ผมมาตรวจแล้วเนาะวงเบอร์ตัวเองแบงค์ผมเตรียมเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ พี่แบงค์เบอร์27พี่แบงค์เชิญเลยครับ ครับ
มีมองเห็น
ที่สีม่วงนะครับ มั่นใจเต็มร้อยนะครับเพราะว่าจาก ประสบการณ์แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาที่ทำมา10 กว่าปีครับผมมั่นใจว่าคน Chiang Mai คงจะให้โอกาสผมในการทำงานรอบนี้สักรอบหนึ่งอย่างแน่นอนครับ
ครับ ถ้ามีโอกาสต่อยอด ในงานเดิมเรื่องแรกที่หลังจากถ้าสมมุติว่าถ้าได้รับเลือกตั้งแล้วท่านจะทำนโยบายหรือว่าเรื่อง
ทำอะไรเป็นเร่งด่วนเป็นเร่ง
เร่งด่วนที่สุดในเวลานี้ก็คือเรื่องของการไปต่อสู้กับหมอกควัน PM 2.5 ครับซึ่งผมคิดว่าอีกไม่เกิน1 เดือนข้างหน้าครับมาในจังหวัด Chiang Mai ของเราอย่างแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนั้นเองครับผมว่าตอนนี้เองครับโครงการต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของหมอกควัน PM 2.5 นี้ผมได้เตรียมการไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนหมดวาระในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมีการเร่งในการระดมการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งจังหวัด Chiang Mai ครับในการไปบอกไปกล่าวให้กับคนทุกหลังคาเรือนครับว่าหมอกควัน PM 2.5 ดังกล่าวจะเป็นสิ่งที่บั่นทอนเรื่องของสุขภาพเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัด Chiang Mai อย่างรุนแรงครับ
การตั้งครั้งนี้มันจนถึง 17 นาฬิกามากกว่าที่เดิม2 ชั่วโมง ทางเราคิดว่าเราจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการยังไงครับท่านครับ
ผมคิดว่าเมื่อหลังจากการปิดหีบในเวลาบ่าย 5 โมงแล้วก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน1 ชั่วโมงนะครับในการจะจัดหมวดหมู่รวบรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับก็น่าจะเริ่มมีการประกาศออกมาหลัง 18 นาฬิกานะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการก็น่าจะประมาณสักไม่เกิน 20 นาฬิกาครับน่าจะพอรู้แล้วครับว่าคะแนนไหนจะได้ประมาณเท่าไหร่แบบนี้ครับ เราโดนบันดาลที่ผมได้มีโอกาสทำงานอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ
ท่านเฉพาะ2 อบจ 42 เขตเป็นไงบ้างครับในสถานการณ์ช่วงวันสุดท้ายด้วย
ผมว่าของเราควรจะได้เป็นส่วนใหญ่ๆของทั้งหมดนะครับแต่ ต้องแล้วแต่คน Chiang Mai ครับจะได้กรุณาไปเลือกพวกเราได้ในระดับใดนะครับแต่มั่นใจครับเราต้องมาเกือบเต็มแผงนะครับ มาขอบคุณนักเนอะขอบคุณครับ มาขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับขอบคุณเนอะ
ขอบคุณครับท่านเจ้านายครับครับ